หลุดโปสเตอร์ Samsung Galaxy S23 Plus และ S23 Ultra ยืนยันดีไซน์ชัดเจนจ่อเปิดตัว 1 กุมภาพันธ์นี้ Moto G13 และ E13 หลุดภาพ render พร้อมกับผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เป็นที่เรียบร้อยเตรียมเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน iUniversal แหล่งข่าวหรูชื่อดังนะครับ ได้มีการเปิดเผยภาพโปสเตอร์โปรโมท Samsung Galaxy S23 Plus และ S23 Ultra ลงบน Twitter ส่วนตัวเพื่อให้เห็นถึงดีไซน์ของทั้งสองรุ่น ซึ่งตรงกับ ภาพหลุดนะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้คือ demo โดย Galaxy S23 Plus นั้นจะมีเฟรมของตัวเครื่องแบบกึ่งแบนกึ่งโค้งนะครับ แล้วก็จะมีกล้องหลัง 3 ตัวที่ไม่มีหลักฐานกล้องในส่วนของ S23 Ultra นั้นจะยังคงมีดีไซน์ที่เหมือนเดิมนะครับสำหรับโปสเตอร์ดังกล่าวเนี่ยสามารถยืนยันในเรื่องของสีตัวเครื่องได้อย่างน้อย 3 สีได้แก่สีชมพูใน S23 Plus สีชาเขียวนะครับกับสีดำ S23 Ultra นอกจากนี้นั้นยังมีในเรื่องของ Galaxy Watch Galaxy Watch แล้วก็ Galaxy Buds นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย ซึ่ง Galaxy S23 Series นั้นค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับ ว่าจะมาพร้อมกับ Snapdragon 8 Gen 2 ทั้งหมดเลยในทุกประเทศ ไม่มีรุ่น Exynos แล้วนะครับสำหรับ S23 Ultra จะยังไม่มีปากกา S Pen นะครับ และนอกจาก ขอบที่โค้งแล้วเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ จะมาพร้อมกับชุดกล้องหลังที่มีการอัพมากขึ้นกว่าเดิมด้วย โดยกล้องหน้าตัวใหม่นะครับ และคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับการเปิดตัวในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ด้วย ล่าสุดนี้นะครับมีเบาะแสเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจากค่าย Motorola เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กนะครับเพิ่มเติมจากตระกูล Moto G Series และ E ด้วยในชื่อรุ่นว่า Moto G13 และ Moto E13 ที่จะมากับ การปล่อยภาพ render นะครับให้ชมกันแบบชัดๆ มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูวางกล้องหน้าไว้ตรงกลางด้านบนนะครับตัวเครื่องมีลักษณะสี่เหลี่ยมนะออกเหลี่ยมๆเลยแหละผิวสัมผัสด้านหลังเป็นแบบด้านติดตั้งกล้องหลังเป็นกล้องคู่นะครับโดยเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C ครับคาดการณ์ว่าแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 20 วัตต์ ให้แรมมา4 GB ROM 128 GB นะครับมาพร้อมกับระบบ Android 13 อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือ Moto E13 ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบทรงหยดน้ำแล้วก็ขอบตรงตัวเครื่องนะครับ บางเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ มีลักษณะสีทองนะครับ signature ที่ให้ความพรีเมียมเกินราคา และติดตั้งกล้อง AI แบบเดี่ยว รวมถึงพอร์ต USB Type C นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล Unisoc T606 นะครับจับคู่กับ RAM 2 GB แล้วก็ Android 13 Gold Edition นอกจากนี้มีรายละเอียดของ Moto G13 นะครับว่าได้การรับรองจากหน่วยงานกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยด้วย มีความเป็นไปได้แหละว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ และหากมีการเปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย